ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเก้าเล่าสิบค่ะ เอาละค่ะทุกคนค่ะงานนี้เหมือนจะไม่จบง่ายๆนะคะเกี่ยวกับประเด็นของบิ๊กโจ๊กของเรานั่นเองค่ะหลังจากนะคะเป็นมหากาพย์นะคะยาวนานมากหลังจากที่มีการขุดคุยเรื่องของบิ๊กโจ๊กนั่นเองค่ะอันดับแรกนะคะที่มีกระแสออกมาที่เราได้รับชมกันไปก็คือเกี่ยวกับประเด็นนะคะทองคำปมให้ทองคำปปชนั่นเองค่ะแล้วก็มีลูกน้องนะคะออกมาแฉวีรกรรมของบิ๊กโจ๊กต่างๆเลยค่ะทุกคนค่ะเอาละค่ะต้องบอกว่ามีการแฉกันไปแฉกันมานะคะบิ๊กโจ๊กก็ได้ส่งทนายไปต่อสู้นั่นเองค่ะจนล่าสุดนะคะบิ๊กเต่านะคะก็เลยบอกว่าไม่ให้ค่าทนายของบิ๊กโจ๊กนั่นเองค่ะถ้าบิ๊กโจ๊กแน่จริงนะคะแล้วก็บริสุทธิ์จริงเนี่ยขอให้ออกมาตอบโต้หรือว่าออกมาเคลียร์ประเด็นนี้นั่นเองค่ะจนเป็นกระแสนะคะทุกคนค่ะต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะคะมีกระแสใหม่เข้ามาหรือว่ามีประเด็นใหม่เข้ามานั่นเองค่ะหลังจากลูกน้องคนสนิทนะคะออกมาแฉอีกแล้วนั่นเองค่ะทุกคนค่ะเป็นลูกน้องคนสนิทที่เคยทำงานด้วยกันอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะต้องบอกว่างานเข้าเต็มๆนะคะบิ๊กโจ๊กล่าสุดนะคะตำรวจเนี่ยจ่อออกหมายเรียกคดีทำร้ายร่างกายรุนแรงด่าทอหยาบคายเป็นประจำสองอดีตคนสนิทนะคะก็คือพันตำรวจโทคิดแล้วก็พันตำรวจเอกอาริสนั่นเองค่ะทุกคนค่ะต้องบอกว่าข่าวประเด็นร้อนเนี่ยกรณีตำรวจนะคะเจาะออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กล่าสุดเลยค่ะสืบเนื่องจากพันตำรวจโทคิดปิยเกตนะคะแล้วก็พันตำรวจเอกอาริสคูประสิทธิ์รัตน์นะคะอดีตสองลูกน้องคนสนิทของพลเอกนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผบตรนะคะต้องบอกว่าเป็นอดีตแล้วหรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในนามของบิ๊กโจ๊กนั่นเองค่ะต้องบอกเลยว่าสองลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กนะคะเดินทางเข้าพบนะคะร้อยตำรวจโทณภัทรนินพึ่งนั่นเองค่ะเพื่อแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือว่าบิ๊กโจ๊กนั่นเองค่ะทุกคนค่ะในความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจนั่นเองค่ะล่าสุดนะคะทุกคนค่ะวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้เตรียมออกหมายเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเพื่อให้ปากคำในคดีนะคะดังกล่าวในเร็วๆนี้นะคะเนื่องจากนายตำรวจทั้งสองคนเนี่ยได้อ้างว่าในช่วงที่ปฏิบัติหน้าที่ตำรวจเนี่ยที่ติดตามบิ๊กโจ๊กเนี่ยหรือว่าอดีตตำรวจของเราเนี่ยรายเนี้ยมักจะถูกทำร้ายร่างกายนั่นเองค่ะแล้วก็ไม่พอนะคะ ยังใช้นะคะถ้อยคำด่าทอแบบรุนแรงเป็นประจำ ถ้าไม่พอใจในที่ทำงานก็จะมีการด่าทอทำร้ายร่างกายนั่นเองค่ะทำร้ายร่างกายตลอดด่าทอตลอดนะคะ ถ้าทำงานไม่พอใจบิ๊กโจ๊กนะคะ โดยเหตุการณ์เนี่ยมักเกิดขึ้นในสถานที่ต่างๆ ทั้งโรงแรม บ้านพักแล้วก็ห้องทำงานนั่นเองค่ะ เราจะแยกเป็นทั้งหมดสองตำรวจนะคะ ในกรณีทั้งสองคนนะคะ เอามาที่คนแรกเลยค่ะ คนแรกของเรานะคะก็คือพันตำรวจโทคริสนั่นเองค่ะ ให้การว่าเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว เพราะตอนนี้มัน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะทุกคนคะ ถูกอดีตบิ๊กตำรวจเนี่ยหรือว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยใช้มือขวานะคะตบเข้าที่กกหูซ้ายอย่างรุนแรง ติดต่อกันหลายครั้งนะคะ จนรู้สึกว่าเวลาผ่านไปถึงช่วงประมาณ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ประมาณ สาม วันต่อมา มีอาการรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมรู้สึกเนี่ยปวดศีรษะอย่างรุนแรง รู้สึกปวดหัวมาก รู้สึกว่าปวดหูมาก หลังจากที่โดนบิ๊กโจ๊กเนี่ยตบนะคะ ก็เลยเดินทางไปพบแพทย์นั่นเองค่ะ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ เพื่อให้แพทย์เนี่ยตรวจสอบนั่นเองค่ะ พอตรวจสอบนะคะ แพทย์ก็ได้ออกมาพูดว่าเนี่ย แก้วหูซ้ายของคุณเนี่ยทะลุฉีกขาดเป็นรูขนาดกลางนั่นเองค่ะ จนทำให้ตนรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมถึงแบบทำรุนแรงขนาดนี้จนตัวเองรู้สึกบาดเจ็บนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ เอาละค่ะ มาต่อคนที่สองนั่นเองค่ะ คือพันตำรวจเอกอาลิสนะคะ ได้ระบุว่าตนเองเนี่ยมักถูกอดีตบิ๊กตำรวจหรือว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย เปรียบเปยว่าเป็นควายบางครั้งก็แบบรามไปถึงด่าทอบุพการีนะคะ นอกจากนี้นะคะยังถูกบังคับให้ทำงานหนักนั่นเองค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ แล้วก็มักถูกพูดข่มขู่ว่าจะเล่นงานให้หนักนะคะ ถ้าได้กลับไปรับราชการนั่นเองค่ะตนรู้สึกว่าหวาดกลัวนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ คำที่บิ๊กโจ๊กด่านะคะ มีเยอะแยะนะคะ ส่วนใหญ่ถูกบิ๊กโจ๊กด่าถ้อยคำหยาบคายนะคะ เปรียบเปยเหมือนสัตว์เช่นโง่เหมือนควาย บางครั้งนะคะ หนักถึงขั้นด่าบุพการีเช่น พ่อแม่ไม่อบรมสั่งสอนนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่บอกว่าบังคับให้ทำงานในวันหยุดนะคะ แล้วก็ทำงานเยอะเกินที่สำนักงานทนายความเนี่ย ตรงตึกรัชดาวันโดยไม่ระบุวันหยุดนะคะ ตั้งแต่เช้าจนเย็นให้ทำนะคะ แบบไม่บอกวันหยุดนะคะว่าตัวเองสามารถหยุดได้วันไหนนะคะ แล้วก็ที่บอกว่ามักพูดข่มขู่แล้วถ้าเกิดขัดใจเนี่ยก็จะโดนเล่นงานหนักนะคะ แล้วก็มีการที่พูดว่าที่เล่าไปว่าถ้ากลับไปราชการเนี่ยหรือว่าได้กลับเข้าไปรับราชการเนี่ยก็จะเล่นงานให้หนักนั่นเองค่ะทำให้เกิดความแบบกลัวความเครียดสะสมนะคะ จึงต้องไปพบจิตแพทย์เลยทีเดียวค่ะ ที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์นะคะ เพื่อรักษาจิตใจของตนเองนั่นเองค่ะ เอาละค่ะต้องบอกว่าสองตำรวจนะคะที่ออกมาเปิดเผยเนี่ยถือว่าเป็นลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กนะคะเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีออกมานะคะแฉเรื่องปมทองคำนั่นเองค่ะแบบว่าตนจะยืนข้างความถูกต้องนะคะตอนนี้บิ๊กเต่าของเรานะคะบอกว่าจะจ่อเอาผิดบิ๊กโจ๊กนะคะจะออกหมายเรียกแล้วให้ออกมาให้การโดยเร็วที่สุดนั่นเองค่ะเอาละค่ะต้องบอกว่างานนี้นะคะบิ๊กโจ๊กของเราเนี่ยโดนหนักมากเลยค่ะทุกคนคะเกี่ยวกับประเด็นต่างๆอันเก่ายังไม่วายอันใหม่มาอีกแล้วนั่นเองค่ะต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะคะแอดยังไม่รู้นะคะว่าตอนนี้จะเป็นข่าวจริงข่าวปลอมหรือว่ายังไงเพราะว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าอาจจะเป็นจริงก็ได้ค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าลูกน้องเนี่ยได้ออกมาพูดนะคะทุกคนค่ะเอาละค่ะเราต้องคอยดูนะคะแล้วก็คอยติดตามนะคะว่าบิ๊กโจ๊กของเราเนี่ยจะเป็นยังไงจะออกมาสู้ไหมหรือพูดในทิศทางไหนเกี่ยวกับประเด็นนี้นั่นเองค่ะแล้วก็มาติดตามกันนะคะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะมาตอบประเด็นเนี้ยตอนไหนเมื่อไหร่นั่นเองค่ะถ้ามีอะไรหรือว่ามีอะไรอัปเดตคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวช่องบอกเก้าเล่าสิบของเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมรับฟังนั่นเองค่ะเอาละค่ะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์ในช่องของเราได้เลยนะคะแล้วก็สามารถติชมของช่องเราได้เช่นกันค่ะแต่ขออนุญาตติชมแบบสุภาพนะคะทุกคนค่ะเอาละค่ะทุกคนคะแอดขออย่างนึงนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะคะเพราะเราจะลงอัปเดตเกี่ยวกับคลิปประเด็นต่างๆให้ทุกคนได้รับชมรับฟังเลยค่ะ